Dum da da dum.
โอเคครับ เรามาต่อการบุก chess dot com กันนะครับ โอเค ทีนี้เราเจอ four knight game อันนี้เราก็เล่นตาม opening ไปก่อน main line ก็จะเป็นกินกิน รู้สึกว่า อี ห้า จะไม่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าม้า จี สี่ ไปจับจับเบี้ยที่ อี ห้า อ่าแล้วเราก็เดิน เอฟ หก นะครับ เพื่อ undermine force ให้เขาเอาเบี้ยกิน ก็ queen กินนะครับ ตอนนี้ bishop จี สาม bishop ดี หก ไอเดียก็คือพยายามเราพยายามกำจัดตัว bishop ที่ จี สาม ออก ทีนี้ move นี้ผมไม่ไม่รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ถ้าเรากิน pawn กิน อืม น่าสนใจ bishop อี สอง เป็น move ที่น่าสนใจ โอเคครับ อันนี้ไม่ไม่รู้เสียดาย ก็ต้องเดินไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาหมด ยังเดินยากกันอยู่ทั้งคู่ เขาน่าจะเดินลุกมา อี หนึ่ง เราก็น่าจะลุกมา อี แปด ครับ ธรรมชาติ อ๋อ แต้มนี้ เขาจะมากินพรตัวนี้เรา ตรงนี้ไอเดียของผมคือผมพยายามจะจะดันพร เอช ห้า เอช สี่ มารอบนี้อาจจะลองกิน หรือเขาอาจจะกิน เอ เจ็ด เรา อืม ลอง ลองเสี่ยงดูนะครับ ลองเสี่ยงดู ท็อป เอฟ ห้า เราได้กิน ซี สอง ฟรี อันนี้ Queen เอ หก Queen ดี สอง อืม กินตัวนี้ฟรีก่อน กินกิน อืม เขาเล่นน่าสนใจ เอาแบบ ง่ายๆแล้วกันครับ safe safe นี่เขาน่าจะพลาดนะ เขาน่าจะเสียขาดทุน โอเค นี้เราสบายละ ต่อ เป้าหมายถัดไปก็คือแลก queen ครับ การพยายามเอา queen ไปที่ อี หนึ่ง เพื่อแลก queen นะครับ อ่า นี่ก็จะ force ชนะเลย เพราะว่ากินกินม้า โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมา สองพัน แล้วนะครับ ก็ มาลุยกันต่อ ผมจะพยายามเช็คประวัติคู่แข่งนะครับคร่าวๆว่าเขาเป็น Account ใหม่หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าบอทค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเกิดเพิ่งสมัคร ไม่กี่วันที่ผ่านมาเงี้ยอาจอาจจะ abort ก่อน ครับ เกมนี้เราได้รูป Slav Exchange นะครับ ก็จะเป็นรูปที่ค่อนข้างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ค่อนข้างสมมาตรกัน แต่ว่าขาวเนี่ยเป็นฝ่ายเดินก่อนก็อาจจะได้เปรียบเล็กน้อย แบบน้อยมาก อ่ะก็รูปรูปนี้นะครับ ไอเดียของขาวคือพยายาม กดดันไปที่จุดอ่อนของดำนะครับ ที่ ซี หก อ่าแต่ว่าถ้า อ่าถ้าตามหลักเนี่ยดำดำควรจะ ตำแหน่งควรจะ balance กันครับดำเขาก็มีแบบมีแต้มสวนของเขา อย่างน้อยเราต้องเอาตัวมากันไม่ให้เขาทิม pawn ได้ง่ายๆ อ่าที่สำคัญเนี่ยดำเขาเอาเรือมาที่ บี แปด ได้ค่อนข้างยากนะครับ โอเคตรงนี้เขายังยังน่าจะดันไม่ได้เราก็เข้าป้อมไปก่อน ไม้สี่เป็นเป็นแต้มที่ดีครับ เตรียมที่จะเดิน ซี ห้า อืม เหมือนตรงนี้จะหยุดไม่ทันนะ อันนี้ไอเดียผมคือถ้าเขาเล่น ซี ห้า ผมจะเดินมา ดี เจ็ด ครับเขาน่าจะ blunder อ๋อเขามี Queen บี สี่ มี Queen บี สี่ ถ้ากินเบี้ยกินอืม Queen บี สี่ งั้นเราก็เอาแบบง่ายๆละกัน กินแบบนี้ กิน Queen กิน อ่าเรายอมเบี้ยซ้อนครับเพียงแต่ว่า เอ่อสิ่งสำคัญคือเรามีเรามีเบี้ยมากกว่าเขาตัวหนึ่ง แล้วสิ่งสำคัญคือเขายึดครองครองนี้ไม่ได้ด้วย อืมเขาเดินดีนะครับลืมไปว่า ลืมไปว่าเบี้ยมัน มันสมมาตรกัน เกมนี้ก็อาจจะออกเสมอ เพราะว่าเบี้ยคู่เบี้ยซ้อนคู่นี้ก็ อาจจะไม่ได้มีผลมาก โอเคทีนี้เราต้องหาทาง หาทางออกคลองก่อนนะครับหาทางออกคลองก่อนก็จะได้เปรียบ ทีนี้เราต้องหนีก่อน ก่อนที่เขาจะเล่น อี ห้า จังหวะนี้ตอนนี้น่าสนใจครับเบรก เขากิน แต่จริงๆมันก็อาจจะไม่จำเป็นครับแล้วก็เล่นเรียบๆดีกว่าเอาเรือออก คราวนี้เขาควรเล่น เอ ห้า ครับผมว่าเพื่อกันให้ไม่ให้เรือเราเข้าไป มากกว่านี้ ควรเล่น เอ ห้า อ๋อแต่ถ้า เอ ห้า ผมน่าจะมีจังหวะเบรกโอ้ตานี้ก็สวยครับตานี้ไม่เห็น ก็พยายามแล้วก็พยายามหาทางออกให้ได้ อืม อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเอาแบบ safe safe โอเค เอาคิงมาช่วยหน่อย เดินเดินยากกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าในเมื่อเรามีตัวมากกว่า เราก็จะสบายใจกว่า เอ ห้า น่าจะเป็น move ที่ดีครับ pawn เอ ห้า อันนี้ล่อให้เขาทิม ทิมอาจจะไม่ดีนะ อืม ทิมอย่างนี้เหรอ ทิมอย่างนี้เราคิงเข้าไปดีไหม ฝังดีกว่าครับ ฝังเปลี่ยนใจ เหนียวมากๆอืม ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เอ่อ สถานการณ์ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เปรียบละ ก็ไม่แน่ จริงเรามีไอเดียนี้อีก อ่า ต้องทำให้เขาเดินยากไปก่อน โอเคครับ ก็เป็น ถือว่าเป็นเกมเร็วนะครับ คิด คิดทันกันยาก เกมนี้ลองเล่น Reverse London ดู ไอเดียของตานี้ก็คือต้องการเปิดให้ช็อปถอยไปได้นะครับ เผื่อ เผื่อมาเขามาไล่ รูปนี้เราต้องพยายามไม่ ไม่ไปกินม้าตัวนี้ พยายามแบบอยู่เฉยๆ เพราะว่าถ้าเราไปกิน พร เขาจะใช้พร F กินก็จะไม่ค่อยดีอันนี้ก็ต้องรับ รับให้ดีนิดนึงครับ รับยากนิดนึง ไอเดียของดำก็คือพยายามเจาะตา ตา อี สี่ นะครับ เพราะเกิดจากการที่เขาสร้างจุดอ่อนขึ้นมาถ้าสมมติเราแลกบิชอปได้ แล้วเราเอาม้าไปวางได้ เออ ก็จะค่อนข้างดีครับ กินตรงไหนก่อนดี เราพยายามไม่ไปกินเปิด position ให้เขา อืมกินผิดตัวนะครับทีนี้เขากินสวนตรงนี้ได้ อ๋อแต่เรามีเรามี move นี้ถ้าเขากิน เอฟ หก เรามี move ม้า ซี สี่ ครับโชคดีมาก ทีนี้แล้วเขาก็น่าจะแย่หมดละ เพราะว่าเราขู่เราขู่เช็คกิน queen ขู่กินบิชอป ถ้าบิชอป ซี หนึ่ง เนี่ยเราน่าจะเอา queen กินกลับเรียบๆ ครับหรือ queen ซี หนึ่ง ตรงนี้เราก็เลือกได้ว่าเราจะกินก่อนหรือว่าเราจะกินเรียบๆนะครับ เลือกเลือกได้ จริงผมว่ากินกินไปเลยก็ง่ายดี เราค่อยกินกลับ ตรงนี้เรายังไม่รีบกินเรือด้วย ต้องการ ความต่อเนื่อง ครับคู่ต่อสู้ resign นะครับรอบนี้เจอกับ คะแนน สองพันสองร้อย นะครับเรามาเล่น Caro-Kann Exchange กัน พอเขาเดิน อี หก เนี่ยมันทำให้บิชอปตัวนี้มัน ออกไม่ได้นะครับผมก็คิดว่าขาวน่าจะได้เปรียบนิดหน่อย ในใน position นี้ อ่ารูปนี้เราต้องการอ่าเราต้องการคู่ต่อสู้เขาเล่น pawn break นี่ตรงนี้ผมมองว่าเราน่าจะ เช็ค อ๋อใช่สิเพราะว่าเขาน่าจะติด trap นะครับ อันนี้เขาเดินถูก king F เอ่อ king เอฟ แปด เมื่อกี้ถ้าเขากินเราเช็คตรงนี้นะครับเขาถอยมา จี แปด เรากินเช็คแล้วกินเรือ ตรงนี้ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่น อะไรดี sac ได้ไหม king กิน อาจจะไม่ work ครับอาจจะเป็น move เอฟ สี่ ธรรมดา นี่ จี หก จี หก ก็น่าสนใจ ตรงนี้ไอเดียของเราก็คือเอา queen มากันเขาเช็คก่อน แล้วก็ถ้าเขาเดิน จี หก เราจะมี queen เอช หก ถ้าเขาอยู่เฉยๆเราอาจจะเดินบิชอปถอยกลับมาเรียบๆนะครับเราเตรียม queen เข้าไปเช็ค โอ้ผมไม่เห็นแต้มนี้นะครับน่าเสียดายผมไม่เห็น มา เอฟ หก แต่ว่าโชคดีครับเราน่าจะยังไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเขากินก็ควีนกิน จริงๆถอยถอยมาที่ เอช สาม อ่ะ อาจจะ safe กว่า เพราะเรายังเรายังไม่อยาก trade queen เขามี queen จี ห้า ตอนนี้เป็นเป็น move ที่ดีครับ queen จี ห้า จริงๆเมื่อกี้ผมอาจจะต้องเอา pawn F กินเอ่อ pawn D กิน อืมน่าเสียดาย น่าเสียดาย กลับมาก่อน เดี๋ยวโดน trap นะครับ ตอนนี้เขาเล่น จี หก ได้ละ อ๋อ เขาเล่นตานี้ โอเค ปัญหาคือ ปัญหาคือเราเข้าป้อมแล้ว เราเล่นม้า เราเข้าป้อมไม่ได้นะครับ จะโดนกินม้า ผมก็เลย ต้องยอมเดิน king อี สอง ซึ่งมันเป็น move ที่ไม่น่าไม่น่าเดินเท่าไหร่ แต่ทีนี้เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนแผนครับ มาเล่น end game แทนก็ยังโอเคอยู่ ครับ อืมทีนี้เขาได้เขาได้สวนแหละ เขาได้สวนนิดนึง ตานี้เป็นตาที่ดี เช็คไม่ได้ อืม อืม ทีนี้แย่แล้วครับ ค่อนข้าง ต้องรีบเดินละ จริงก็ยังได้เปรียบอยู่ เพียงแต่ว่ามัน มันเดินยากขึ้นนะครับ เขาได้สวน เช็ค โอ้เขาเขา เขาจะทำเมทเราเมื่อกี้ โอเค มันยังพอ ทีนี้เรารอดแล้วครับเรากินตรงนี้ก่อน แล้วก็รีบ เราต้องเล่นพยายามไป checkmate เขาแล้วครับ พยายามไป checkmate อย่างเดียว อ๋อเขามีรุกสี่หก อืม โอเค โอ้โชคดีมากนะครับเกือบไม่ทัน ก็ขอจบการบุกสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ